นี่ก็สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกในช่องทุกคนทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะพามาดูนะครับ เป็นต้นหางกั้งแดงนะครับ กั้งแดงที่ผมได้ทำการเสียบจากกิ่งนะครับ กิ่งแล้วก็ร้อยแตกตานะครับเพื่อนๆ นี่ โอเคนะครับ สวยงามนะครับ นี่หลังจากที่ได้ทำการใส่ปุ๋ยไปนะครับ ยอดใหม่ก็สวยสมบูรณ์นะครับ แต่ การใส่ปุ๋ยเคมีก็ไม่ใช่เรื่อง ง่ายนะครับสำหรับมือใหม่หรือว่าคนที่ยังไม่เคยใช้อะไรเลยแบบนี้นะครับ ผมจะมาให้ดูนะครับ นี่ขนาดผมใส่นะครับ ในปริมาณครึ่งกำมือนะครับ แต่ต้นของเขานี้สำหรับต้นนี้ก็โอเคนะครับ ต้นนี้เขาทนได้นะครับ เพราะต้นก็มีความใหญ่ประมาณนึงแล้วนะครับ สามารถทนได้สำหรับเคมีหนึ่งครึ่งกำมือหลวมๆนะครับ แต่ดูหญ้านะครับ นี่ หญ้าที่ผมได้ทำการหว่าน ปุ๋ยเคมีใส่ลงไปนะครับ ได้เหี่ยวเลยนะครับ หญ้านี่เหี่ยวไหมเลยนะครับเพื่อนๆนี่ดูนะครับความรุนแรงนะครับ ของเคมีนะครับ เพราะว่าหญ้าเขาทนไม่ได้นะครับเพื่อนๆหญ้าเป็นหญ้าต้นเล็กๆนะครับ เหี่ยวเลยนะครับ ดูนะครับ นี่ใช้ก็ ระมัดระวังให้ดีนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ บางคนเห็น ดูนะครับนี่ใบไหม้เลยนะครับ ดูหญ้านะครับ บางคนเห็นเขาใส่กันนะครับ ก็อยากจะใส่บ้างนะครับ ใส่จนแบบว่า อยากให้ต้นโตไวๆแบบนี้กันนะครับ อยากให้ต้นโตไวๆนะครับ ก็ ใส่เอาใส่เอาแบบนี้นะครับ เรียบร้อยเลยนะครับ จาก จากดีนะครับ กลับกลายมาเป็นร้ายเลยนะครับ <laughs> ร้ายแล้วต้องเสียเวลามาแก้ไขกันอีกนะครับ เพื่อนๆ นี่วันนี้ก็ มาให้ดูนะครับ ความรุนแรงของเคมีนะครับ ขนาดหญ้ายังเฉานะครับ บางคนเขาก็ใช้ผสมกับ พวกยาฆ่าหญ้าอะไรแบบนี้นะครับ ฉีดด้วยนะครับ สำหรับยูเรียนะครับ บางคนก็ใส่ปนนะครับเพื่อนๆ นี่ ตอนนี้ก็สมบูรณ์นะครับ หลังจากที่ให้ปุ๋ยไปนะครับ แล้วก็ได้ฝนได้อะไรด้วยแหละนะครับ เพื่อนๆ ตอนนี้ฝนก็ยังกำลังตกอยู่เลยนะครับ แตกยอดแตกใบใหม่ สวยสมบูรณ์ทุกต้นนะครับ ช่วงนี้นะครับ สำหรับ โซนภาคใต้หรือว่าหลายๆจังหวัดนะครับ ที่ฝนได้ทำการตกนะครับ ก็ดีเลยนะครับ ช่วงนี้ก็ไม่ต้องรดน้ำกันเลยนะครับ เพื่อนๆ นี่ ต้นก็ เจริญเติบโตนะครับ ยอดกระพุ่งเลยนะครับ ยอดอ้วนๆเลยนะครับ เพื่อนๆ นี่สวยสมบูรณ์ทุกต้นนะครับ ดูนะครับ กั้งแดงนะครับเพื่อนๆ เป็นกั้งเจ็ดนะครับ กั้งแดงสวยๆนะครับ นั่นเลยนะครับเพื่อนๆวันนี้ก็พามาให้ดูนะครับ ว่าปุ๋ยเคมีนะครับ มันอันตรายแค่ไหนนะครับ ถ้าเกิดเราใส่ใส่มากนะครับ ถ้าเกิดเราใส่มากนะครับ ต้นมันก็จะรับไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นต้นใหญ่นะครับ ต้นใหญ่ก็ ใส่ไปเลยนะครับ ถ้าต้นอายุหลายๆปีนะครับ ใส่ ครึ่งกิโลมันก็ยังไม่ค่อยออกอาการเท่าไหร่นะครับ นอกจากว่าใส่เป็นกระสอบนะครับ อาจจะตายได้เหมือนกันนะครับเพื่อนๆ ถ้าเกิดต้นใหญ่ๆนะครับ ผมใส่ต้นละโลนะครับ บางทีนะครับ สำหรับเคมีนะครับ นี่ ก็มือใหม่ก็ควรใช้แบบระวังนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยได้ใช้นะครับเพื่อนๆ นี่ ขนุนก็ดกนะครับ หล่นหมดแล้วนะครับ เป็นช่วงดูนะครับ ขนุน ดกดีเลยนะครับ แต่เป็นช่วงหน้าฝนนะครับ นี่ดูนะครับ ต้นนี้ก็ แตกยอดสามมายอดใหม่ก็สวย แตกยอดทั้งต้นนะครับ ยอดแดงหมดเลยนะครับ สวยงามเลยนะครับเพื่อนๆ ดูนะครับ หลังจากใส่ปุ๋ยนะครับ ใส่ปุ๋ยแล้วก็ได้ฝน ยอดก็แตกอย่างเดียวเลยนะครับเพื่อนๆ โอเคนะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผม นี่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ให้ช่องกระท่อมใบไม้เมาด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม บายบาย